มันจะใช้คำว่าเกินฝันก็ได้ ทางทีมงานนะคะ สามารถเอาภาพที่อยู่ในหัวหรือในฝันของเราอะเอามาเป็นภาพจริงๆได้ค่ะ รู้สึกแบบประทับใจมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมนี่นะคะ ตอนนี้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลค่ะ แล้วก็ตอนนี้บ้านสร้างอยู่ที่ตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ รู้จักบริษัท STRONGLAND นะคะจากเพจ Facebook แล้วก็เห็นว่ามีงานที่เมืองทองธานีค่ะ ก็เลยตัดสินใจเข้าไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่บูธ เพราะตอนนั้นก็คือเตรียมตัวแล้วก็เริ่มหาพื้นที่ในการสร้างบ้านเอาไว้ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เหมือนแนะนำในเรื่องของแบบบ้านก่อน แล้วก็พูดคุยกันมาเรื่อยๆค่ะ จนสุดท้ายก็คือตัดสินใจที่จะแบบสร้างบ้านกับบริษัท STRONGLAND ค่ะ เหตุผลที่ตัดสินใจสร้างบ้านกับบริษัท STRONGLAND ใช่ไหมคะ ด้วยเหตุผลหลักๆเลยก็คือเห็นผลงานของบริษัท STRONGLAND ผ่านหน้าเพจ Facebook เหมือนเห็นผลงาน เห็นการรับประกันหรือว่าการให้บริการในด้านต่างๆอะค่ะ ก็คือมีเจ้าหน้าที่คอย support ตลอดเวลาเลยก็คือเริ่มตั้งแต่ที่แบบเรายังไม่มีแบบบ้านคือก็จะมีเจ้าหน้าที่ support ในทุกขั้นตอนเลย แล้วก็เลยตัดสินใจว่าเซ็นสัญญาสร้างบ้านกับบริษัท STRONGLAND ค่ะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ที่คุณป่านค่ะเข้ามาดูแลในเรื่องของแบบบ้านช่วยเลยก็คือให้คำแนะนำต่างๆในการออกแบบว่าแบบไหนมันเหมาะสมกับการใช้งานของเราค่ะแล้วก็มีคุณออฟเข้ามาแนะนำขั้นตอนในการดำเนินเอกสารต่างๆจนถึงตัววิศวกรผู้คุมงานคุณเต๋าคุณเต๋าก็คือคอย support หน้างานตลอดค่ะมีปัญหาอะไรก็คือคุณเต๋าจะคอยอัปเดตแจ้งปัญหาให้ทราบแล้วก็คอยจะให้คำแนะนำว่าทางไหนเหมาะสมที่สุดกับพื้นที่หน้างานของเราอะค่ะวันนี้คือเป็นวันที่ส่งมอบบ้านใช่ไหมคะ คือภาพในหัวที่แบบเราเลือกแบบบ้านไว้อะค่ะ มันจะใช้คำว่าเกินฝันก็ได้ ทางทีมงานนะคะ สามารถเอาภาพที่อยู่ในหัวหรือในฝันของเราอะเอามาเป็นภาพจริงๆได้ค่ะ รู้สึกแบบประทับใจมากค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะสร้างบ้าน แนะนำว่าให้เข้าไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่บริษัท STRONGLAND เลย เจ้าหน้าที่จะคอย support แล้วก็ให้คำแนะนำของเราได้ดีที่สุด เพราะว่ามีบริการที่ครอบคลุมแล้วก็ได้มาตรฐานค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็คือน่ารักทุกคนเลย สร้างบ้านกับ STRONGLAND สุดแสนสบายใจ